นี่คือรีวิวกระเป๋า EverGood
Element Flat Pouch
มันคือกระเป๋าเล็กๆที่ดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับ แต่มันมีอะไร
คือหลังจากที่เราทำข้อมูลที่จะมาทำรีวิวแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วกระเป๋าใบเนี้ยมันไม่ได้มีอะไร แต่จริงๆแล้วมันมีอะไร ดูหน้าตาเขาก็ดูออกอยู่แล้วว่ามันก็แค่กระเป๋าใส่ของธรรมดา
และที่สำคัญนะคุณคือช่องข้างในเนี่ย มันโล่งแค่นี้เอง ก็คือคุณใส่อะไรก็ได้ ไม่มีช่องจัดระเบียบอะไรทั้งนั้นเลยนะฮะ มันใส่ iPhone สิบเจ็ด Pro Max ที่ติดเคสพิทาก้าเข้าไปได้เลยทั้งอันนะฮะ หรือคุณจะเก็บเอกสารสำคัญ เช่นพวกพาสปอร์ต boarding pass อะไรแบบนี้ และของใช้ส่วนตัวต่างๆของคุณนะ ก็คือใส่เข้าไปในใบนี้ทำได้ครับ โดยไม่มีช่องแบ่งใดๆทั้งสิ้น โล่งๆ
แล้วกระเป๋าใบนี้มันมีอะไร ทำไมถึงมาต้องมานั่งทำคลิปรีวิว
เพราะว่ามันมี detail ที่ล้ำๆอยู่หลายจุดนะฮะพี่ก้าว
คือตัวเนี้ยมันเป็นกระเป๋าที่เรียกว่าในเว็บเนี่ยเขาใช้คำว่า Storm Ready พร้อมรับพายุ นั่นหมายถึงว่ามันก็มีการกันน้ำ มันมีการกันสภาพอากาศ เรียกว่า weather แบบ weatherproof และแม้แต่ซิปเขาอ่ะก็ใช้คำว่า waterproof เลย คือกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเราได้มาจับดูแล้วอ่ะเราก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ ความมีอะไรของกระเป๋าใบนี้ จุดที่หนึ่งคือเรื่องของวัสดุที่เขาใช้ เขาใช้วัสดุอะไรทำไมมันถึงกันน้ำได้แบบนี้ ก็คือเขาใช้วัสดุที่เรียกว่าไนลอน ทีนี้ในศัพท์เทคนิคก็ไม่อยากลงมาก เพราะว่าพูดไปก็ไม่คุ้นเคย แต่ว่ามันเป็นการเคลือบกันน้ำได้อย่างดี รวมไปถึงซิปที่เป็นซิปกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวซิปที่เราเห็นเนี่ยมันก็คือจะเป็นซิปกันน้ำแหละ ดูด้วยตาเปล่าก็รู้ว่ามันคือซิปกันน้ำ และความพิเศษของเขาก็คือ โดยปกติแล้วอ่ะโอเคอ่ะตัวซิปอ่ะมันกันน้ำแหละ หัวซิปมักจะน้ำเข้าไปได้ แต่กระเป๋าใบนี้เขาทำหัวซิปให้มันล็อก เรียกว่าน้ำเข้าไม่ได้ ทุกคนลองดูนะ เวลาดึงมันก็จะดึงยากหน่อยอ่ะเนี่ยอ่ะเห็นหัวซิปป่ะเขาจะมีล็อกอยู่ตรงเนี้ยคือถ้าสมมติว่าเราใช้งานใช่ไหมแล้วเราอ่ะรูดแบบปิดชั่วคราว มันก็จะอยู่แบบนี้ อันนี้ปิดชั่วคราว เวลาจะเปิดใช้งานอีกทีมันก็จะดึงง่ายถูกป่ะ แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราจะปิดเลยอ่ะ ปิดแบบปิดจริงแล้ว เราไม่ใช้ของในนี้แล้วอ่ะ เราก็ปิดและดึงให้มันกลึกเนี่ย มันคือการเข้าล็อกของเขาตรงนี้ เพราะฉะนั้นจุดนี้แหละ เป็นจุดที่มันล็อกซิป น้ำจะไม่เข้า เวลาเราปลดออกมามันก็จะยากนิดนึงอ่ะ เพราะมันเป็นล็อกอ่ะ ทีนี้พอเราจะปิดต้องให้มันสุดเข้ามาแบบนี้ มันก็จะกันน้ำ ซึ่งตรงหัวซิปตรงนี้เป็นจุดที่ก้าวรู้สึกว้าวว่า เออ มันสามารถกันน้ำได้จริง ตรงจุดนี้ เพราะปกติแล้วมันก็จะเป็นเรื่องของหัวซิปใช่ไหมสมมติกระเป๋าเนี่ยมันแบบตกน้ำอะน้ำก็จะเข้าหัวซิปได้แน่นอน ถ้าสมมติว่าไม่มีการล็อกไว้แบบนี้
มันจะขึ้นเป็นฟองอากาศเลยบุ๋ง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 เนี่ย
แต่ทีนี้เนี่ยเราเห็นเลยว่าน้ำมันไม่เข้าแน่ เพราะอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะตอนที่เรารูดซิปเข้าอย่างเงี้ย แล้วพอเรารูดสุดคุณเห็นไหมว่ามันมีอากาศอยู่ในกระเป๋าอะแล้วมันไม่ออกอะ
ไหน เฮ้ยมันนุ่มๆว่ะนี่ทุกคนมันนุ่มๆแบบนี้ผมบีบนะเนี่ยมันพองออกเงี้ยเห็นปะคืออากาศมันออกไม่ได้
ถูกไหม กะ เนี่ยพยายามจะรีดให้เป็นกระเป๋าที่เป็นสูญญากาศมันไม่ออกเห็นป่ะเพราะมันไม่มีรูให้ออกไง
นั่นเท่ากับมันกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะแบบเนี้ย
ก้าวถึงได้บอกก้าวรู้สึกว้าวกระเป๋าเหมือนไม่มีอะไรแต่มันมีแล้วอีกจุดหนึ่งนอกจากวัสดุที่เขาบอกว่าเขาทำมาเพื่อกันน้ำแล้วเนี่ยวิธีการประกอบร่างของกระเป๋าเขาอะก็เป็นวิธีการที่ตั้งใจทำมาเพื่อกันน้ำโดยเฉพาะมันก็เข้าสู่เรื่องที่สองที่ก้าวรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากก็คือวิธีการตัดเย็บของเขาอะมันคือกันน้ำ
ซึ่งการตัดเย็บของเขาไม่มีการเย็บ
ไม่มีการเย็บไม่มีการใช้ด้าย
ไม่มีการใช้เข็ม
แต่เป็นการใช้ radio frequency
สัญญาณวิทยุวหนึ่งเรียกวสองอะไรอย่างนี้เนาะ
สัญญาณวิทยุ คือกระเป๋าใบนี้เขาใช้ผ้าชิ้นเดียวแล้วเอามาประกบกันด้วย radio frequency ทำให้มันติดกันผ้าที่มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆลงมาสมมตินะนึกภาพนะแล้วเขาก็โค้งรับมาขึ้นตรงนี้แล้วก็มีผ้าที่โค้งรับมาตรงจุดซิปตรงนี้จุดซิปเป็นจุดเดียวที่เป็นเรียกว่ารอยต่อของเขาที่เหลือดูการเอามาประกบกันข้างๆตรงนี้ที่เขาใช้ radio frequency ก็คือทำให้มันปิดสนิทเข้าหากันแบบนี้ด้วยวิธีการเนี้ยมันทำให้น้ำเข้าไม่ได้
ทีนี้ผมก็สงสัยครับว่าไอ้สัญญาณวิทยุเนี่ยมันทำให้กระเป๋าติดกันได้ยังไง
เขาก็สงสัยเหมือนกัน ก้าวก็เลยไปถามเพื่อนรัก ChatGPT ก้าวถามเขาว่าไอ้เทคนิค radio frequency อันเนี้ยมันคืออะไร กระบวนการเป็นไง แล้วมันมีการใช้กาวหรือเปล่า เราก็สงสัยทุกวันมันมาติดกันได้ยังไงอะเรามันก็น่าจะใช้กาวเปล่าวะ
อืม เพราะสัญญาณวิทยุนี่เราจำได้ว่าเอาไว้ฟังอย่างเดียวนะ
เดี๋ยวก้าวอ่านให้ฟังเทคนิค radio frequency welding แล้วเขาก็วงเล็บว่า อาร์ เอฟ welding นะน่าจะเป็นคำที่รู้จักกันในวงการทำแบบนี้คือกระบวนการเชื่อมผ้าหรือแผ่นวัสดุสังเคราะห์อย่างเช่น ที พี ยู หรือ พี ยู เนี่ยหรือ พี วี ซี แต่อันนี้มันเป็น ที พี ยู เข้าด้วยกันโดยใช้คลื่นความถี่วิทยุ radio frequency หรือคลื่นไมโครเวฟพลังงานสูงสร้างความร้อนจากภายในเนื้อวัสดุเองทำให้โมเลกุลของพลาสติกนั้นสั่นและหลอมรวมเข้าหากันโดยไม่ต้องใช้กาว
อ่า หลักการเหมือนเตาไมโครเวฟที่ทำไมมันถึงร้อนขึ้นมาได้เพราะว่าไมโครเวฟเข้าไปสั่นโมเลกุลแล้วไอ้ตัวโมเลกุลนี้มันก็เด้งไปเด้งมาชนชนจนเกิดความร้อน
เกิดความร้อนที่ตัววัสดุเองมันจะเชื่อมกันแน่นและกันน้ำได้สมบูรณ์แบบนี่
เฮ้ยล้ำ
ขอบรอยเชื่อมเรียบสวยงามและคงทนดูความเรียบร้อยของงานเขาตามขอบนี่
กริปเลยนะ
กริปเลยเรียบร้อยมาก
แล้วตรงนี้ใช้เทคนิค laser cut ด้วยงานมันเลยแบบกริปไง
งานคุ้นๆตาเหมือนของ Black Amber อะดูฝั่งเนี้ย
งาน laser cut คือจะคุณภาพนี้เลย
เนี่ยเนี่ยมันจะไม่มีรอยด้ายเห็นปะมันจะเป็นการแบบติดกันไปแบบนี้ไม่มีรอยด้ายเย็บเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีรูไม่มีรูให้น้ำเข้า
ซึ่งมีรูอยู่รูเดียวตรงนี้
เขาเชื่อมตรงนี้ให้มันปิดอยู่แล้วแล้วตรงนี้เป็นของซิปแล้วก็เป็นรอยที่มันติดกันของผ้าเขาบอกว่านิยมใช้กับผ้าเคลือบ ที พี ยู หรือ พี ยู เช่นเดียวกับที่ใช้ในกระเป๋าเทคนิคระดับสูงอย่างเช่นอัลปาก้าหรือ Black Amber กล่าวคือมันต่างจากการเชื่อมด้วยความร้อนทั่วไปที่ใช้ลมร้อนหรือเตารีดเพราะ อาร์ เอฟ Welding ให้ผลลัพธ์ที่แน่นกว่ากันน้ำดีกว่าและไม่ต้องใช้สารเคมีหรือกาวใดๆเลยนี่คือจุดเด่นของกระเป๋าใบนี้ก้าวถึงได้บอกว่าเราไม่ต้องมาดูว่ามันใส่อะไรได้คุณอยากจะใส่อะไรคุณก็ใส่เข้าไป คุณแค่รู้ขนาดของมันว่ามันขนาดเท่านี้
เทียบกับ iPhone สิบเจ็ด Pro Max มันก็ขนาดประมาณเท่านี้ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะจะใส่อะไรก็ใส่เถอะที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากกันน้ำคุณอยากกันสภาพอากาศ หรือคุณไปที่หนาวๆหรือที่ร้อนจัดอะไรอย่างเงี้ยว่ามันจะช่วย protect ของข้างในนี้ได้นึกออกไหมจะไปใส่แล้วก็ใส่เถอะ
ผมนึกถึงตอนที่ผมไปทะเลไปเดินชายหาดแล้วก็มีเดินแบบลงไปเหยียบน้ำทะเลให้คลื่นมันซัดแล้วอยู่ๆมันก็มีคลื่นยักษ์เข้ามาลูกหนึ่งซัดมาที่ตัวผมแล้วมันก็ซัดไปถึงกางเกงแล้วตอนนั้นกระเป๋าตังค์ผมบรรลัยเลยครับพี่
อืม เพราะฉะนั้นถ้าฉิมมีตัวนี้ใส่กระเป๋าตังไว้
อ่ะถ้าไปเกาะล้านไปทะเลเนี่ยไปถ่ายรูปก็ได้เพราะบางทีเราโฟกัสกับการถ่ายรูปไงใส่ขาสั้นแล้วแล้วนางแบบก็เออชอบเดินไปลงทะเลหรือไม่ผมก็บอกเอ้ยไปทะเลหน่อยนางแบบก็บอกไปด้วยต้องไปเหยียบด้วยกูไม่เปียกคนเดียวนางแบบนิสัยแบบเนี้ยผมก็เออต้องเปียก
ต้องเปียกทั่วถึงทุกคน
คือแบบผมถ่ายรูปผมอยู่บนบกได้ไม่ก็เดินไปแล้วก็คลื่นก็ซัดก็ถ่ายโอ้โหแบบสวยมากคลื่นกระเซ็นออกมาแล้วคลื่นยักษ์มาจุดจบเลย
จบเมื่อนั้นกระเป๋าตังก็เลยเปียกแล้วก็มันเป็นกระเป๋าตังที่มันโอเคมันอาจจะกันน้ำกันละอองฝนแต่มัน
ไม่ ณเวลานั้นผมไม่ได้ใช้กระเป๋าตังค์กันน้ำ
คือมันอาจจะกันละอองฝนแต่มันไม่ได้กันถึงขนาดว่าคลื่นซัดมาขนาดนั้นไง
คือมันน้ำมันเข้านะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยถ้าฉิมเอาไปใส่กระเป๋าตังค์และใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงอีกทีนึงมันก็น่าจะป้องกันได้คุณลองสมมติ
แล้วมือถือด้วย
คุณต้องการป้องกัน iPhone จากน้ำทะเลคุณเอาใส่เข้าไป
คือเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามือถืออ่ะมันกันน้ำอันนี้ทุกคนรู้แต่ว่ามันไม่หมายว่ามันกันน้ำทะเลนะ
ก้าวไม่อยากให้มือถือก้าวเปียกน้ำเอาจริงๆถ้าเป็นก้าว
คือมันเปียกได้ครับแต่น้ำทะเลไม่ใช่นะคนละ
คุณ
story เลยนะ
ใส่ในกระเป๋ากางเกงได้ไหมให้ฉิมทำให้ดู
นี่ผมบอกเลยว่าชีวิตผมดีงามขึ้นเยอะอ่ะสมมติว่าไปกับพาสปอร์ตด้วยอ่ะไม่รู้ทะเลประเทศไหนประเทศไทยประเทศอะไรก็ตามทีก็คือใส่ผมจะพกแบบนี้เข้าไปแบบอันเดียวแล้วก็มีพวกแบบเงินทองอะไรเงี้ยใส่กระเป๋ากางเกงปึ๊บใส่ได้ฮะ
มันอยู่ในกระเป๋ากางเกงแบบนี้เลยนั่นหมายความว่าอะไร
safe สุดๆ
ของคุณรอดแล้วไอ้ที่คุณอยากจะปกป้องมันอะ
แล้วเวลาที่ถ่ายรูปนะคุณผมก็ยืนทรงเนี้ยใช่ไหมเนี่ยยืนทรงเนี้ย
ไอ้ตอนที่คุณไปถ่าย
เตี้ยๆฮะ
เอ็ม วี ให้บีอะ
โอ้อันนั้นน่ากลัวมาก
อินเสิร์ตภาพเข้ามาให้เห็นเลยว่าสภาพอะโดนแน่ๆ
แล้วถ่าย เอ็ม วี ให้บีเนี่ยมันไม่ได้ธรรมดาแค่การโดนน้ำทะเลนะเจอพายุด้วยพายุฝนลงบอกเลยว่ามาลอกมาแลกอะอาลีบีเท่ากับอาลีซวยอะต้องเจออะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในวันเดียวกันทั้งฝนทั้งพายุแล้วก็ต้องลงไปถ่ายซึ่งตอนลงไปถ่ายเนี่ยผมให้บีมันไปถ่ายเลยเออบีมันก็เปียกของมันไปแต่ว่าไอตอนที่ยืนพูดคอนเทนต์กันอยู่เนี่ยพายุเข้าฮะ storm จริงๆบอกเลยยับมากถ้าได้อันนี้ไปวันนั้นนะผมไม่ต้องกลัวอะไรแล้วกลัวแค่กล้องอย่างเดียวก็เก็บกล้องอย่างเดียวแต่ว่าตัวผมผมเปียกได้ไงแต่ว่าพวกกระเป๋าตังค์หรือพวกอะไรพวกนี้ที่เป็นของใช้ส่วนตัวผมอะมันพกอยู่บางทีมันลืมเอาเก็บเข้ากระเป๋าอะเราก็ไม่ได้รู้ว่ามันจะต้องเปียกขนาดไหนแต่มันเปียกแบบเปียกมากๆมาลอกมาแลกถ้ามีอันนี้ช่วยอะสบายเลย
หรือก้าวคิดว่าบางทีเราไม่อยากทิ้งกระเป๋าตังค์เอาไว้บนหาดแล้วเราเดินไปไกลๆเราอยากพกมันไว้โทรศัพท์เป๋าตังค์เนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งมีค่า
อืม เอาแน่นอนดิ
เราอยากพกไว้กับเรา ก็ใส่กระเป๋ากางเกงได้ก้าวว่าอันเนี้ยมันดีมากด้วย sizing ของเขา เอาง่ายๆว่าไม่มีช่องอะไรพิเศษ แต่ protect ได้ระดับนี้เลย
ผมอยาก test แล้วว่ามัน protect การกันน้ำเนี่ยมันทำได้ขนาดไหน
ก่อนจะไปตรงนั้นมันมีอีกจุดด้วยนะคุณ จุดตรงนี้เป็นจุดที่เขาเอาไว้ให้ใส่ pad EverGood เขามี High Vis Pad ขายด้วย
มันก็เป็น patch หน้าตาแบบนี้ฮะ เป็น patch สะท้อนแสงนะ
ก้าวเข้าใจว่าเขาอยากอาจจะอยากให้สำหรับบางคนที่อยากจะจัดระเบียบแบ่ง category อ่าถ้าเป็น pad สีนี้ใส่อะไรลงไปหรือเปล่า อันนี้ก้าวคิดเอาเองนะ เป็น pad ที่แยกประเภทของของเขาสมมติเขาซื้อแบบนี้ไปใช้หลายใบ แล้วเขาก็ต้องการจะรู้ว่าอะไรใส่ไว้ในสีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะทำแบบนั้นก็ได้นะแยกประเภท
หรือบางคนเนี่ยก็จะมี patch ที่เป็นลายต่างๆ เพื่อทำให้กระเป๋าของเราเนี่ย unique เลย
แล้วคุณรู้ไหมว่าแม้แต่ช่องนี้เขาก็ใช้วิธีการ radio frequency เหมือนกัน เพื่อไม่ให้มันเป็นจุดอ่อนว่าอะน้ำไม่เข้าทุกช่องแล้วดันมาเข้าช่องนี้นึกออกไหมอุตส่าห์ทำทุกอย่างดีหมดมาตายที่ช่องนี้ก็ไม่ได้
โอเค
เพราะฉะนั้นช่องนี้ก็คือมีวิธีการเย็บกันน้ำเหมือนกัน หรือวิธีการประกบกันการกันน้ำเหมือนกัน
อ๋อ
ก็คือใช้ radio frequency welding เหมือน
อ่า ซึ่งไอ้อันเนี้ยมันเป็นเอกลักษณ์ของ EverGood เลยนะ คือเขาต้องมีไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยอยู่ด้านขวาล่าง
อ่า
ถ้างั้นเดี๋ยวลองใส่ไอ้ตัว
High Vis Patch ขนาดของเขาเนี่ยคือ สี่จุดสี่ เซน แต่ว่าอันเนี้ยที่มีอยู่เนี่ย สี่จุดแปด ใส่ได้ ถ้าพอดีพอดีเนี่ยไซส์ สี่จุดแปด ก็ยังใส่ได้
สี่จุดแปดคูณสี่จุดแปดนะครับ
เซนนะอ่ะเดี๋ยวก้าวใส่ของ EverGood เขาให้ดูก่อน เขาจะมีช่องที่ใส่มาตรงนี้
คือด้านในเนี่ยเขาจะมีไอ้ตัวให้ใส่ได้ตรงนี้ใส่ไปเลย ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ในลองใส่ patch ตัวนี้สิ อันนี้ สี่จุดแปดคูณสี่จุดแปด เซนนะ
อันนี้พอดีเลย
อืม แล้วก็เก๋ดีด้วยนะเนี่ย
อยากจะตกแต่งกระเป๋าก็ได้นะ
กลายเป็นกระเป๋าที่เป็นของเราอย่างแท้จริง ไม่เหมือนใครเลย สวยด้วย ไปซื้อ patch สี่จุดแปดคูณสี่จุดแปด เซนมาใส่ซะ
ทีนี้ก้าวอยากเห็นสิ่งที่เราคุยกันตอนต้นคลิปว่าเฮ้ยอากาศมันอยู่ในนี้เพราะฉะนั้นแสดงว่าอากาศไม่ออกไม่เข้าถูกไหมเรา test ก่อนว่าน้ำจะเข้าไหมก่อนขั้นแรกด้วยการใส่มือถือของคุณเข้าไปดีไหม
เอางั้นเลยเหรอ
iPhone สิบเจ็ด Pro Max ใส่เคส Pitaka
อ่ะมือถือผมต่อให้เข้าก็ไม่เป็นไร โอเค That's fine
ใส่เข้าไปใส่พาสปอร์ตเข้าไปด้วย
เฮ้ยพาสปอร์ตเล่มนี้ เอางั้นเลยเหรอ แต่มันมีหน้าผมจริงๆ ใส่เป็นกระดาษทิชชู่ได้ไหม
เอาทิชชู่เข้าไปด้วยมา
จะได้ test ไปเลยนะฮะว่าทิชชู่อ่ะเปียกหรือเปล่า
ใส่ทิชชู่ด้วยใช่ไหม
ด้วยพาสปอร์ตไม่เอาได้ไหม อันนี้ผมกำลังรอเลย
ไม่เปเลย
ถึงผมจะมั่นใจแต่ผมก็ไม่มั่นใจ
นี่คือ save พาสปอร์ตมากกว่าโทรศัพท์อีกเหรอ
โทรศัพท์มันโดนน้ำได้ไม่เป็นไรหรอก แค่ผมไม่อยากให้มันโดนน้ำทะเลแค่นั้นเอง
อ่ะอันนี้เป็นการใส่เพื่อ test เฉยๆนะว่าน้ำมันเข้าหรือเปล่าถ้าน้ำมันเข้าทิชชู่ต้องเปียกถูกป่ะ
ใช่ เพราะว่าเอาทิชชู่เนี่ยไว้ตรงซิปเลย ให้พี่ก้าววางทิชชู่ไว้ตรงซิปเลย ถ้าซึมเข้านะก็คือ
เนี่ยใส่เข้าไปอย่างเงี้ย
ชัดๆเลย แต่เดี๋ยวก่อนเปิดเนี่ยต้องเช็ดให้หมดนะ จะได้พิสูจได้ว่า
อืม
น้ำเข้าหรือไม่เข้านะ รูดให้สุดเลยนะครับ
เนี่ยตรงนี้ที่บอก
ต้องสุดเลยนะฮะ
สุดแล้วตอนนี้มันมีของอยู่แล้วอะแทนอากาศเข้าไปอ่ะเอาไปแช่น้ำเลยป่ะ
ดูไม่ออกใช่ไหม จัดไปกะละมัง
เอาแล้วนะ
เอางี้เลยนะ
เอาอย่างนี้เลย
เทปกันน้ำ
ให้มันจมน้ำแต่เชือกก็เชือกน่าจะเปียกแหละเชือกซิป
แบบ เต็มรูปแบบ อ่าต้องเปียกสิเขย่าด้วยเขย่าด้วย
สาแก่ใจยัง
ดีละดีละ feel โอเคละโอเคละอ่ะเช็ดเช็ดเช็ด
โอเคนะ
มา สภาพ
ก้าวอ่ะจะเช็ดบริเวณซิปเพื่อไม่ให้น้ำข้างนอกอ่ะมันไปทำให้ข้างในเปียกเข้าใจปะ
คุณเอาดีๆ
อันนี้เรา test เกินไปเปล่าวะ
เอาดีๆเอาดีๆเช็ดให้หมดเลย
อ่ะงั้นเช็ดให้หมดเลยนะ
มันจะได้พิสูจได้
อ่ะมาดู
ยังไงสิเป็นไง
ทุกคนดูฟังเสียงกระดาษสิ
เป็นไงก้าว เฮ้ยปกตินี่
ไม่เปียกเลยเห็นกระดาษยังแข็งอยู่เลยเนี่ย
ปกตินี่น้ำไม่เข้านี่โอเคเลย
แข็งเนี่ย จับโทรศัพท์ฉิมสิ
โอ้กระดาษไม่เข้าโทรศัพท์ก็ไม่เข้าอยู่แล้ว
โทรศัพท์ฉิมก็แห้งโอ้ยรอดไปโทรศัพท์ฉิม
โทรศัพท์ผมไม่เป็นไรหรอก
อ่ะไหนเรามาดู pad pad เปียกเปล่า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็น่าสนเป็นไง
pad ไม่เปียก
แผ่นโอเคอยู่นะ
pad โอเคปกติเลยเนี่ยก็กระดาษยังอยู่ดีเลยเนี่ยไอ้ในข้างในดิข้างในอ่ะไม่มีแม้แต่ความชื้นเลยเนี่ยแห้งสนิทเลยเนี่ยมีแต่ไอ้เชือกเนี้ยที่ชื้นโอเค
ว้าวมาก
จบนะจริงๆแค่นี้จบละก้าวว่าทุกคนน่าจะไว้วางใจละแล้วก็โอเคละเชื่อไม่มีการตัดต่อใดๆช่วง
จบแล้ว ก็เรียวๆเลยแล้วก็ความรู้สึกก็เรียวๆเหมือนกัน
โอเคก้าวว่าซื้อเถอะ
ตัวนี้ดีเลยว้าวมากนอกจากนั้นเนี่ยสเปคของผ้าด้านในซึ่งเป็นผ้าขาวๆแบบสว่างๆเนี่ยนะครับทำให้มองของได้ง่ายนะซึ่งด้านในเนี่ยมันก็เจ๋งพอๆกันพี่ก้าวก็เลยอยากจะเทสกันน้ำออกไหมนะฮะซึ่งผมว่าผมไม่เอาไม่รู้ทำไปทำไมเพื่อแต่ผมว่า
เอาเรียกว่าการใช้งานจริงอ่ะมันกันน้ำเข้า
อืม แต่ถ้าใครจะกันน้ำออกจริงๆข้างในอ่ะก็ติดฟิล์มเอาไว้นะ
อยากกันน้ำออกใช่ไหมล่ะ
ไม่รู้ทำไมทำไมแต่ให้รู้ว่าสเปคมันดีขนาดนี้เขาคิดถึงด้านในด้วยไม่ใช่ว่าด้านนอกโอ้โหแกร่งสุดๆด้านในนี่ซึมซับน้ำได้ดีอะไรมันไม่ใช่นะด้านในติดฟิล์มฮะกันน้ำอีก
กันน้ำออก
ประมาณนั้นเลย
โอเคก้าวว่าเห็นภาพแค่นี้ทุกคนก็คงพอใจแล้วก็ราคาเทียบกับสิ่งที่เห็นเนี่ยก้าวว่ามันคุ้มค่ามากใช้ไปยาวๆไอ้เชือกเนี้ยก็เป็นเชือกที่มีความทนเหมือนกันไอ้ตัวเนี้ยเป็น
อืม
polycord มันทนหัวตรงเนี้ยมันเป็นการดึงที่ยากถูกป่ะเพราะฉะนั้นตัวเชือกตรงนี้มันก็ต้องทนด้วยเพราะฉะนั้นเขาบอกแล้วมันทนทานมันต้องใช้แรงในการดึงเพื่อปลดล็อกออกจากหัวซิปอะหัวซิปที่มันเข้าเพื่อกันน้ำเอาไว้อะเพราะฉะนั้นเชือกตัวนี้ก็ต้องแข็งแรงแต่ทีเนี้ยเชือกชื้นอยู่
ใช้แรง
<laughs> โอเคเชือกไม่ต้องกันน้ำก็ได้ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาเนี้ยก็จำไม่ได้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ป่ะก็จำราคาไม่ได้ไปดูในเว็บเอาแต่ก้าวบอกเลยว่าเห็นราคาแล้วจะรู้สึกว่าคุ้มค่าเลยอ่ะถ้าใครสนใจกระเป๋าใบนี้
สามารถมาช้อปปิ้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท iLoveToGo ดอท คอม สแลช ช็อป หรือใครสะดวก Shopee Lazada TikTok Line Shopping ก็ search ชื่อร้าน iLoveToGo ได้นะฮะและที่สำคัญนะฮะถ้าใครอยากได้ส่วนลด
ทัก ไลน์ at I love to go
มีส่วนลดให้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ